หน่วยที่ สิบแปด จังหวัดของเรา สาระการเรียนรู้เรื่อง สถานที่สำคัญของจังหวัด สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาอยู่กับคุณครูเสือดาวนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันเรื่อง สถานที่สำคัญภายในจังหวัดค่ะ เด็กๆตามคุณครูมาเลยนะคะ ว่าจะมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวคุณครูเสือดาวจะพาไปเยี่ยมชมจังหวัดของเราผ่านบทเพลงกันนะคะ
ไปบ่ลาไปหาเมืองกาฬสินธุ์ไปเยือนที่น้ำดำแดนไดโนเสาร์ชมสายทานคือน้ำลำปาวเบิ่งความงามวิถีผู้ไทย เลาะทำบุญสักการะหลวงพ่อองค์ดำเย็นชุ่มฉ่ำล้อมรวมดวงใจกราบพระธาตุจะคู่แล้วไป สักการะพญาชัยสุนทร หักหนอหักหักกาฬสินธุ์งามบ่สิ้นน้ำใจคนเสียงโปงลางเสน่ห์ต้องมนผ้าแพรวาสวยบ่เสื่อมคลาย ไปบ่ลาไปหาเมืองกาฬสินธุ์เพลินแคนพินหยอกเย้าโปงลางชมสายทานขึ้นน้ำลำเปล่าเบิ่งความงามวิถีผู้ไทย สิลาเด
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูสถานที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ตามคุณครูเสือดาวมาเลยค่ะ ที่แรกวัดกลางอารามหลวง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อองค์ดำที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ ต่อมาโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ เมื่อเด็กๆเจ็บป่วยหรือมีปัญหาด้านสุขภาพ เด็กๆก็สามารถไปหาคุณหมอได้ที่โรงพยาบาลเลยนะคะ สถานที่สำคัญต่อมาก็คือสถานีตำรวจ เมื่อชาวบ้านมีเรื่องทุกข์ร้อน หรือว่ามีปัญหาอยากจะให้ตำรวจช่วยเหลือ ก็สามารถไปแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจเลยนะคะ ศูนย์ราชการหรือศาลากลางจังหวัด ก็เป็นอีกสถานที่สำคัญของจังหวัดนะคะ เพราะว่าต้องมีทุกๆจังหวัดเลย เป็นศูนย์รวมของการบริหารจัดการราชการของแต่ละจังหวัด หรือจะเรียกว่าเป็นที่ทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้นะคะเด็กๆ และที่สุดท้ายพิพิธภัณฑ์สิรินธรเป็นพิพิธภัณฑ์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราค่ะ และที่สำคัญเลย เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับไดโนเสาร์เป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะคะเด็กๆ ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์พันธุ์และชนิดต่างๆ มีทั้งกินพืชหรือกินเนื้อ มีทั้งรูปปั้นและฟอสซิล ถ้าเด็กๆสนใจอยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ เด็กๆก็สามารถไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆ เรียนจบกันไปแล้ว เด็กๆรู้จักสถานที่ไหนบ้างไหม ส่งคำตอบกลับมาให้คุณครูดูหน่อยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงาน ระบายสีให้สวยๆเลยนะ แล้วก็เล่นตัวต่อเสริมทักษะที่คุณครูมอบให้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย